ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ มุมมองข่าว ดำเนินรายการโดยดร.นิศากร ไพบูลย์สิน ควบคุมการผลิตโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กุลกนิษฐ์ทองเงา สร้างสรรค์และผลิตรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังค่ะขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการมุมมองข่าวทาง FM 89.5 Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะ วันนี้พบกับดิฉันดร.นิสากร ไพบูลย์ศิลป์นะคะ คุณผู้ฟังคะสำนักอุตุนิยมวิทยาออสเตรเลียรายงานว่าปรากฏการณ์เอลนีโญที่เริ่มขึ้นมาในช่วงฤดูร้อนในปี 2023 ได้สิ้นสุดลงแล้วค่ะ ซึ่งนะคะ ในเรื่องนี้นะคะหลายๆท่านก็บอกว่า ปรากฏการณ์นี้นะคะส่งผลให้เกิดอุณหภูมิโลกนะคะในระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ค่ะนั่นหมายความว่าอุณหภูมิโลกเนี่ยร้อนมากๆเลยนะคะในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาและที่สำคัญนี้นะคะภาวะโลกร้อนระยะยาวเนี่ยก็เกิดจากน้ำมือมนุษย์นั่นก็คือในเรื่องของการปล่อยนะคะคาร์บอนนะคะหรือว่าก๊าซเสียต่างๆนั่นเองนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะดิฉันมีรายละเอียดนะคะจะบอกเล่าให้ฟังกันนะคะในวันนี้ค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปพบกับรายละเอียดนะคะของอุณหภูมิโลกนะคะที่มีชื่อนะคะเรียกว่าเอลนีโญนะคะแล้วหลายๆท่านก็ต่อไปก็จะต้องคุ้นกับคำว่าลานีญาจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะรับฟังเพลงจากรายการกันก่อนค่ะเดี๋ยวมาพบกับรายละเอียดในเรื่องนี้ค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
ค่ะคุณผู้ฟังคะหลายๆท่านนะคะบ่นว่าร้อนหรือว่าร้อนมากนะคะนั่นก็จะเป็นเพราะว่านะคะ อากาศโลกนี้นะคะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะสิ่งหนึ่งนะคะเกิดจากผลกระทบนะคะเป็นปรากฏการณ์เอลนีโญแต่นะคะก็ผสมผสานกับฝีมือมนุษย์นะคะนั่นก็คือการปล่อยก๊าซเสียนะคะขึ้นไปหรือว่า ในเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆนั่นเองค่ะ ในเรื่องเหล่านี้เนี่ยนะคะก็จะเป็นอุณหภูมิโลกเนี่ยก็จะทำให้เกิดความร้อนนะคะสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในช่วงที่ผ่านมานะคะหลายๆท่านก็จะบอกว่าร้อนมากๆวันนี้เรามาดูต้นตอนะคะของสาเหตุนะคะที่ทำให้อุณหภูมิโลกนะสูงขึ้นนะคะ เป็นประวัติการณ์นะคะนั่นก็คือปรากฏการณ์เอลนีโญนั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ฟังคะ ถ้าหากว่าเอลนีโญไปแล้วนี่นะคะลานีญามาเนี่ยนะคะอุณหภูมิโลกก็จะลดลงนะคะนั่นเป็นเพราะอะไรนะคะเรามีคำตอบให้คุณผู้ฟังฟังในวันนี้เลยนะคะนั่นก็คือปรากฏการณ์เอลนีโญที่ทำให้เกิดความร้อนนะคะเพราะว่ากระแสน้ำอุ่นเนี่ยนะคะจะกระจายออกไปกว้าง มากขึ้นในมหาสมุทรนะคะแล้วก็จะอยู่ในผิวน้ำมากขึ้นนั่นเอง เมื่ออยู่บนผิวน้ำนะคะสิ่งเหล่านี้ค่ะก็จะมีผลให้เกิดการปล่อยความร้อนสู่ชั้นบรรยากาศมากขึ้นจึงทำให้อากาศชื้นขึ้นแล้วก็ร้อนขึ้น ในปี 2023 นะคะที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นปีที่ความร้อน สูงที่สุดเป็นประวัติการณ์นะคะทั้งนี้ก็เพราะว่าได้รับผลกระทบจากปรากฏการณ์เอลนีโญนะคะ ซ้ำร้ายกว่านั้นนะคะโลกก็ต้องรับมือกับภาวะภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงระยะยาวนะคะอันเกิดจากฝีมือของมนุษย์นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามค่ะ สถานการณ์ความร้อนจากปีที่แล้วนะคะ 2023 ก็ถูกส่งต่อมาจนถึงปีนี้นะคะก็คือ 2024 มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะพบว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยอาจส่งผลกับความเร็วในการหมุนของโลกแล้วก็อาจส่งผลต่อวิธีการที่มนุษย์ใช้นับเวลาด้วย นะคะอย่างไรก็ตามนี่นะคะเมื่อสภาพภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไปการละลายของน้ำแข็งบนเกาะกรีนแลนด์และแอนตาร์กติกานะคะก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วค่ะ ปริมาณน้ำในทะเลและมหาสมุทรของโลกก็จะส่งผลต่อการกระจายตัวของมวลต่างๆทุกมุมโลก สิ่งเหล่านี้ค่ะจึงทำให้โลกเนี่ยหมุนตัวช้าลงเล็กน้อยแต่ว่าโดยรวมนะคะก็ยังคงหมุนเร็วกว่าที่เคยเป็นมานะคะ ผลกระทบนะคะที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือต้องใช้เวลานานขึ้นกว่าผู้ดูแลเวลาระดับโลกจะลดเวลาบนนาฬิกาทั่วโลกลง1วินาที แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตามปกติเนี่ยก็จะมีการลดเวลาลง1วินาทีเช่นนี้เป็นครั้งคราวอยู่แล้วนะคะเพื่อให้เวลาตรงกับการหมุนของโลกนั่นเองค่ะ ดังนั้นนี่นะคะงานวิจัยที่ตีพิมพ์ลงในวารสารเนเจอร์ก็มีการสรุปว่าภาวะโลกร้อนส่งผลต่อการนับเวลาของโลกของเราค่ะ ที่นี้นะคะในบ้านเราบ้างนะคะคุณผู้ฟัง ในบ้านเราเนี่ยพบอากาศร้อนถึงร้อนมากๆนะคะในหลายจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะในช่วงเดือนเมษายนนะคะเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยประชาชนนี่นะคะต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดต่อเนื่อง โดยเครื่องรายงานอุณหภูมิที่ตั้งอยู่หน้าสถานีอุตุนิยมวิทยาลำปางนี่นะคะที่เขตตำบลพระบาทอำเภอเมืองเทศบาลนครลำปางซึ่งเป็นเขตตัวเมืองนะคะคุณผู้ฟังในช่วงปลายเดือนสิงหาคมตัวเลขอุณหภูมิเนี่ยสูงสุดถึง 44 องศาเซลเซียสค่ะ ซึ่ง 44 องศาเซลเซียสนี้นะคะเป็นอากาศร้อนแล้วก็อุณหภูมิที่สูงขึ้นนะคะอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในพื้นที่จังหวัดลำปางนะคะเนื่องจากว่าจังหวัดลำปางเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิที่ร้อนนะคะกว่า 40-41 องศาเซลเซียสนะคะแต่ไม่เคยสูงถึง 44 องศาเซลเซียสนะคะซึ่งความร้อนนี้ก็ร้อนติดต่อกันมานาน กว่าครึ่งเดือนค่ะ ซึ่งสภาพพื้นที่ในตัวเมืองลำปางในช่วงเที่ยงและบ่ายนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดนะคะของแต่ละวันแสงแดดนี่นะคะก็จะส่องสว่างจ้าลงมาเต็มที่ค่ะแล้วก็ไม่มีเมฆบดบังเลยนะคะ ประชาชนเนี่ยสามารถมองเห็นแสงแดดที่ส่องลงมาแรงกว่าปกติ และเมื่อแสงแดดส่องกระทบร่างกายและผิวหน้าก็จะแสบร้อนอย่างเห็นได้ชัด อีกทั้งแสงแดดที่ส่องลงมากระทบถนนแล้วก็ตามพื้นดินก็จะกลับขึ้นเป็นเปลวแดดลอยขึ้นมาอีกก็ถือว่าเป็นสภาพที่ร้อนจัดมากๆเลยนะคะ คุณผู้ฟังคะในฤดูร้อนปีนี้เนี่ยนะคะพื้นที่จังหวัดลำปางอำเภอเถินถือว่าเป็นแชมป์พื้นที่ที่ร้อนที่สุดนะคะก็คือ 44.2 องศาเซลเซียสค่ะ แต่อย่างไรก็ตามก็ยังไม่ทำลายสถิติสูงสุดในประเทศไทยนะคะที่เคยทำไว้ในปีที่แล้วนะคะก็คืออำเภอเมืองจังหวัดตากค่ะร้อนที่สุดถึง 44.6 องศาเซลเซียสนะคะอันนั้นก็ถือว่าร้อนที่สุดตามสถิติของทางกรมอุตุนิยมวิทยาที่ได้รายงานไว้ นอกจากจังหวัดลำปางแล้วนะคะจังหวัดมหาสารคามอำเภอโกสุมพิสัยสถิติสูงสุดใหม่นะคะก็จะอยู่ที่ 43.6 องศาเซลเซียสนะคะก็ถือว่า อันดับที่2เลยนะคะน้องๆของจังหวัดลำปางเลยค่ะตามมาด้วยจังหวัดสระแก้วค่ะภาคตะวันออกก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่สถิติอุณหภูมิสูงสุดใหม่นะคะอยู่ที่ 42.5 องศาเซลเซียสค่ะ แต่อย่างไรก็ตามคุณผู้ฟังก็อย่าลืมจังหวัดกาญจนบุรีที่อำเภอเมืองนะคะที่นี่ก็อุณหภูมิก็ร้อนแรงไม่พอกันค่ะ ไม่แพ้กันเลยนะคะ 44 องศาเซลเซียสนะคะก็ถือว่าเป็นแชมป์ของภาคกลางเลยก็ว่าได้นะคะ ในส่วนภาคใต้นะคะอากาศร้อนที่สุดอยู่ที่อำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ สถิติสูงสุดนะคะอยู่ที่ 40.1 องศาเซลเซียสนะคะ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะก็คืออำเภอเหมืองทองจังหวัดกระบี่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 39.9 องศาเซลเซียสค่ะ ในปริมณฑลนะคะก็จะอยู่ที่จังหวัดปทุมธานีอำเภอคลองหลวงนะคะร้อนแรงไม่แพ้กันเลยนะคะก็คือ 42.5 องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนในกรุงเทพมหานครนะคะวัดสถิติสูงสุดได้นะคะสูงสุดที่ 40.4 นะคะที่ศูนย์ประชุมสิริกิติ์เขตคลองเตยค่ะ นี่ก็ผลของอากาศร้อนนะคะซึ่งก็คือปรากฏการณ์เอลนีโญนั่นเอง เอลนีโญส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศประเทศไทยโดยตรงที่ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น อุณหภูมิโดยรวมของประเทศไทยสูงขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางนะคะซึ่งส่งผลต่อสุขภาพประชาชน แล้วก็สิ่งที่ตามมานะคะนอกจากอุณหภูมิสูงขึ้นความร้อน ชื้นนะคะสูงขึ้นนะคะก็จะเกิดฝนแล้ง ปริมาณน้ำฝนในประเทศไทยนะคะก็จะน้อยกว่าปกติค่ะก็จะส่งผลต่อความเสียหาย ทางด้านการเกษตรนะคะการขาดแคลนน้ำสำหรับ ผู้บริโภคค่ะนี่ก็เป็นผลกระทบนะคะ จากปรากฏการณ์เอลนีโญนะคะก็คือเกิดอากาศร้อนแล้วก็ฝนแล้ง แต่อย่างไรก็ตามนะคะกรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ได้เปิดเผยข้อมูลสถานการณ์เอลนีโญนะคะเมื่อปลายเดือนที่ผ่านมาระบุว่าประเทศไทยอยู่ในสภาวะเอลนีโญอ่อนกำลังลงค่ะ จึงทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีแนวโน้มอุณหภูมิสูงกว่าปกติ ในขณะที่ปริมาณฝนใกล้เคียงค่าปกติ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าปรากฏการณ์ที่เรียกว่าเอลนีโญอ่อนกำลังลงแล้วก็จะเปลี่ยนสภาวะเป็นกลางๆนี้นะคะก็จะเข้าสู่สภาวะเอลนีญาในช่วงเดือนมิถุนายน ถึงสิงหาคมในปีนี้ค่ะ คุณผู้ฟังคะเอลนีโญไปแล้วนะคะลานีญากำลังมานะคะตามประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยานะคะว่าจะมาในเดือนมิถุนายนถึงสิงหาคมของปีนี้ หลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะแล้วลานีญาคืออะไรนะคะลานีญาก็เป็นปรากฏการณ์สภาพอากาศที่เกิดขึ้นนะคะ ทำให้เกิดฝนตกหนักนะคะเกิดน้ำท่วมค่ะ ปริมาณน้ำฝนในประเทศไทยก็จะมากกว่าปกติอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันดินถล่มแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก ผลกระทบอีกเรื่องหนึ่งของลานีญานะคะก็คืออุณหภูมิจะเย็นลง อุณหภูมิโดยรวมของประเทศไทยก็จะเย็นลงนะคะแต่สิ่งที่สำคัญก็คือฝนจะตกหนักน้ำจะท่วมนั่นเองนะคะ คุณผู้ฟังก็ สามารถที่จะ เตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆนะคะสำหรับพื้นที่นะคะที่เป็นที่ราบลุ่มนะคะที่ลุ่มต่ำแล้วก็ที่ที่จะเกิดน้ำท่วมนะคะ ในช่วงนี้นะคะก็จะให้คุณฟังฟังเพลงจากรายการกันก่อนนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของ มลพิษกันนะคะมีการจัดอันดับเมืองใหญ่ที่มี มลพิษมากที่สุดนะคะคุณผู้ฟังทราบไหมคะว่าประเทศไทยติดอันดับโลกกับเขาด้วยนะคะนั่นก็คือจังหวัดอะไรนะคะให้คุณผู้ฟังทายนะคะเดี๋ยวมาเฉลยกันในช่วงหน้าค่ะ
ช่วงมองรอบด้าน
วันนี้นะคะเราก็พูดเรื่องของอากาศร้อนนะคะพูดเรื่องของมลพิษกันนะคะมีการจัดอันดับเมืองใหญ่ที่มีมลพิษมากที่สุดของโลกค่ะจากเว็บไซต์ IQAir คุณผู้ฟังทราบไหมคะว่า เมืองใหญ่ของประเทศไทยนะคะที่มีมลพิษติดอันดับโลกนะคะกับเขาด้วยนะคะคือ จังหวัดอะไรนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการจัดอันดับที่สร้างความตระหนกนะคะให้กับผู้คนมากๆเลยนะคะเพราะว่าในประเทศไทยนี่นะคะก็มีจังหวัดที่มี การติดอันดับ2นะคะมากที่สุดของโลกด้วยค่ะคุณผู้ฟังซึ่งจากการวัดค่า AQI นะคะวัดได้168ซึ่งเป็นค่าสีแดงที่มีผลกระทบต่อทุกคนค่ะ ในขณะที่อันดับหนึ่งนะคะจะอยู่ที่ประเทศเนปาลที่เมืองกาฐมาณฑุ AQI วัดได้175นะคะก็อยู่ในค่าระดับสีแดงเช่นกันนะคะก็มีผลกระทบต่อทุกคน อันดับที่3นะคะก็ยังอยู่ในเอเชียล่ะค่ะอยู่ที่ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะอยู่ที่เมืองเฉิงตู เมืองเฉิงตูก็อยู่ที่มณฑลเสฉวนนะคะค่า AQI อยู่ที่160นะคะก็อยู่ในค่าระดับสีแดงเช่นกัน หลายๆท่านก็จะบอกว่าแล้วค่าสีแดงสีส้มสีม่วงคืออะไรนะคะวันนี้ดิฉันก็จะมาพูดถึงค่า AQI นะคะที่แบ่งออกเป็น6ระดับนะคะตามการจัดลำดับของมลพิษนะคะ ถ้าได้ค่าสีแดงนี้นะคะค่าของเขาเนี่ยจะอยู่ที่151ถึง200ใช่ไหมคะก็จะมีผลกระทบต่อทุกคนนะคะก็จะต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของมลพิษค่ะ แต่สูงสุดนะคะก็คือสีม่วงสีม่วงก็คือมากกว่า201ขึ้นไปถึง300นะคะก็จะมีผลกระทบต่อทุกคนอย่างรุนแรงนะคะก็ถือว่าอากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะวิกฤตแหละ แต่ถ้าอยู่ในระดับที่ต่ำสุดนะคะคุณผู้ฟัง ต่ำสุดเนี่ยจะเป็นสีเขียวค่าจะอยู่ที่0ถึง50นะคะก็อยู่ในระดับที่ดี แต่เมื่อไหร่นะคะถ้าขึ้นไปนะคะ มากกว่า51จนถึงระดับ100ก็จะอยู่ในระดับปานกลางนะคะก็คือสีเหลือง แต่ถ้าค่าสีส้มนะคะ 101 จนถึง 150 เนี่ยจะมีผลกระทบต่อผู้ป่วยหรือผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอ นะคะส่วนสีแดงนะคะก็ค่าอยู่ที่ 151 ถึง 200 มีผลกระทบต่อทุกคน ค่าสีม่วงนะคะ 201 ถึง 300 มีผลกระทบต่อทุกคนอย่างรุนแรง และที่สูงสุดที่สุดนะคะก็คือสีน้ำตาลค่ะ 301 ขึ้นไปนี่ก็คืออันตรายนะคะเป็นอากาศที่อันตรายมากๆดังนั้นเราจะทำได้อย่างไรเมื่อเราทราบค่าเหล่านี้นะคะก็คือว่าเราก็จะต้องสวมหน้ากากนะคะที่สามารถกันฝุ่นละอองขนาดเล็กๆนะคะประเภทที่เรียกว่า 2.5 ไมครอนหรือว่า PM 2.5 ให้ได้เลยนะคะเวลาออกนอกบ้านค่ะเพราะว่าหากว่าเราสูดดมเข้าไปสิ่งเหล่านี้นี่มันคือพิษนะคะมันคืออันตราย คุณผู้ฟังทราบไหมคะดิฉันขอเฉลยเลยแล้วกันนะคะว่าประเทศไทยนะคะ มีจังหวัดที่ติดอันดับ2ของโลกนะคะอยู่ในเรื่องของมลพิษมากที่สุดนั่นก็คือจังหวัด เชียงใหม่ค่ะ จังหวัดเชียงใหม่นะคะเป็นเมืองใหญ่ที่มีมลพิษมากเป็นอันดับ2ของโลกค่า AQI วัดได้168นะคะก็คือค่าสีแดงที่เป็นระดับผลกระทบกับทุกคนค่ะ คุณผู้ฟังคะค่า AQI หรือดัชนีคุณภาพอากาศนี่นะคะจะเป็นการวัดค่าความเข้มข้นของสารมลพิษทางอากาศ6ชนิดนะคะ ชนิดแรกนะคะอันตรายมากๆเลยนะคะก็คือ PM 2.5 ถือว่าเป็นฝุ่นละอองขนาดเล็กมากๆเลยนะคะขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน อันที่2นะคะเป็นฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน10ไมครอนก็คือ PM 10อันที่3ก๊าซโอโซนอันที่4ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์อันที่5นะคะก็คือก๊าซไนโตรเจนไดออกไซด์และอันที่6นะคะที่ถือว่าเป็นสารมลพิษทางอากาศก็คือก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ค่ะ ทั้งหมด6ชนิดนะคะเป็นค่า AQI คือการวัดดัชนีคุณภาพอากาศว่าอากาศนั้นนะคะดีหรือไม่ ซึ่ง หากดัชนีคุณภาพอากาศมีค่าสูงเกินกว่า100นะคะก็แสดงว่าค่าความเข้มข้นของมลพิษทางอากาศมีค่าเกินมาตรฐานและคุณภาพอากาศในวันนั้นนะคะก็จะเริ่มมีส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนนะคะบางท่านก็อาจจะเกิดในเรื่องของ ทางเดินหายใจนะคะอาจจะหายใจไม่ออกนะคะดังนั้นคุณผู้ฟังก็จะต้องมีการเช็คค่ามลพิษนะคะก่อนออกจากบ้านนะคะพบว่าถ้ามันมีมากกว่านะคะ 100 นี่นะคะผลกระทบก็จะเกิดกับผู้ป่วยหรือร่างกายอ่อนแอมากๆแต่ค่าเกินกว่า151ขึ้นไปแล้วเนี่ยก็จะมีผลกระทบต่อทุกคนอย่างรุนแรงนะคะเราควรที่จะต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะที่สามารถกรองฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอนหรือว่ากันฝุ่น PM 2.5 นั่นเองค่ะ วันนี้เราพูดกันเรื่องหนักๆเลยนะคะขอปิดท้ายกับข่าว ของ เรื่องเบาๆกันบ้างนะคะคุณผู้ฟัง การจัดอันดับ Taste Atlas นะคะเป็นการจัดอันดับเมนูอาหารที่ดีที่สุดในโลกนะคะประจำปี 2566 ค่ะคุณผู้ฟังจาก100เมนูทั่วโลกนะคะที่มีความหลากหลายในเรื่องของอาหารค่ะก็ทำให้เราชื่นใจนะคะว่าประเทศไทยนี้นะคะ ก็ได้เมนูนะคะที่ถือว่าดีที่สุดในโลกนี้นะคะ ติดอันดับหลายเมนูด้วยกันเลยค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะคะปิดท้ายรายการมุมมองข่าวในวันนี้นะคะคุณผู้ฟังหลายๆท่านก็คงจะต้องคาดเดาไว้แล้วค่ะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยผัดกะเพราก็จะต้องติดอันดับนะคะแน่นอนที่สุดค่ะผัด กะเพรานะคะก็จะติดอันดับที่3นะคะถือว่าเป็นเมนูอาหารที่ดีที่สุดของโลกนะคะ นอกจากผัดกะเพราแล้วนะคะคุณผู้ฟังก็ยังพาเพื่อนๆมาด้วยค่ะนั่นก็คือข้าวซอยค่ะข้าวซอยก็จะอยู่ในอันดับที่6ของ100เมนูอาหารทั่วโลกนะคะซึ่งเป็นการจัดอันดับของ Taste Atlas ก็เป็นเว็บไซต์นะคะของการจัดอันดับอาหารนั่นเองค่ะ ตามมาด้วยพะแนงค่ะพะแนงนี้ชาวต่างชาติก็ชื่นชอบมากนะคะเพราะว่ารสชาติเนี่ยไม่ค่อยเผ็ดนะคะแล้วก็มีความหลากหลายนะคะทั้งเค็มหวานนะคะ ก็จะอยู่ในอันดับที่10ค่ะ แล้วก็ต้มข่าไก่ค่ะคุณผู้ฟังคะอันดับที่15นะคะต้มข่าไก่ก็ถือว่าเป็นเมนูอาหารที่มีโภชนาการสูงนะคะแล้วก็มีสรรพคุณทางยาที่ดีเนื่องจากว่ามีสมุนไพรนะคะอยู่ในนั้นเนี่ยหลากหลายเลยค่ะแล้วก็ระยะหลังมานี่นะคะชาวต่างชาติก็จะชื่นชอบนะคะในเรื่องของสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูดตะไคร้หอมแดงนะคะสิ่งเหล่านี้มีอยู่ใน ต้มข่าไก่หมดเลยนะคะก็จะช่วยในเรื่องของระบบทางเดินอาหารนะคะ บางร้านนะคะที่ฉันเห็นนะคะก็ช่วยในเรื่องของคนที่ไม่ทานเนื้อสัตว์อีกด้วยนะคะก็สามารถที่จะใส่เต้าหู้ลงไปแทนได้ค่ะแล้วก็บางร้านก็จะมีผักชีนะคะมีมะเขือเทศนะคะใส่เข้าไปนะคะก็ถือว่าเป็นครบรสของสมุนไพรไทยนั่นเลยค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแกงมัสมั่นนะคะมัสมั่นก็อยู่ในอันดับที่73นะคะแกงมัสมั่นก็ถือว่าเป็นเมนูที่มีความซับซ้อนทางรสชาตินะคะรายงานข่าวบอกไว้แบบนั้นนะคะ ติดอันดับที่73นะคะ มัสมั่นนี่นะคะเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยนะคะแล้วก็บางร้านก็อาจจะมีน้ำอาจาดใส่แตงกวาดองใส่ถั่วลิสงนะคะเข้าไปด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นเมนูเนี่ยค่อนข้างที่จะได้รับความนิยมค่ะ คุณผู้ฟังหลายท่านก็อาจจะสงสัยนะว่าเอ๊ะและอันดับที่1น่ะ อยู่ที่ประเทศไหนอาหารอะไรนะคะก็คือ อยู่ที่ประเทศบราซิลค่ะก็คือปีกันย่านั่นเองนะคะ คุณผู้ฟังคะอย่างไรก็ตามนะคะช่วงปีที่ผ่านมานี้นะคะอาหารไทยเนี่ยก็จะถูกจัดอันดับเป็นจานอาหารที่ดีที่สุดหลายครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นผัดกะเพรานะคะก็เคยคว้าแชมป์เมนูผัดของโลกแล้วนะคะแล้วก็พะแนงก็คว้าแชมป์ เมนูแกงนะคะก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์นะคะที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าต่างชาติก็จะ รู้จักนะคะ ไทยประเทศไทยนะผ่านทางอาหารนั่นเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ฟังเมื่อมีเมนูอาหารที่ดีที่สุดในโลกนะคะก็จะมีเมนูอาหารที่ เรียกว่ายอดแย่ที่สุดนะคะนี่ก็เป็นการจัดอันดับของ Taste Atlas เช่นกันนะคะ Taste Atlas ก็คือเว็บไซต์จัดอันดับอาหารทั่วโลกค่ะ หมวดอันดับอาหารยอดแย่นี่นะคะของอาหารไทยก็ติดอันดับเหมือนกันนะคะแล้วก็ติดอันดับที่1ของโลกด้วยนะคะนั่นก็คือแกงไตปลานั่นเองค่ะ เมนูต่อไปนะคะที่ติดอันดับนะคะก็จะเป็นข้าวคลุกกะปินะคะหอยทอดนะคะจิ้มจุ่มน้ำตกหมูแล้วก็ผัดวุ้นเส้น แต่ละเมนูก็ถือว่าเป็นอาหารคุ้น หน้าคุ้นตานะคะแล้วก็ชื่นชอบของคนไทยแต่อาจจะไม่ถูกใจชาวต่างชาตินะคะคุณผู้ฟังนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดามากๆนะคะสำหรับรสนิยมของการรับประทานอาหารของแต่ละคนค่ะก็ทราบไว้นะคะว่าเอ๊ะเขาอาจจะไม่ชอบเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะว่ากลิ่นนะคะหรือว่า รสชาตินะคะที่อาจจะไม่คุ้นลิ้นของเขานั่นเองค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเขาไม่ชอบนะคะเราชอบใช่ไหมคะคุณผู้ฟังคะ วันนี้เวลาในรายการมุมมองข่าวหมดลงแล้วค่ะต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
รายการมุมมองข่าว สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยนักปฏิบัติมืออาชีพ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม